แม้วัยหนึ่งร้อยปี คุณยายมารศรีแดนกระจาย เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่ใครหลายคนรักและชื่นชมในผลงานเป็นอย่างมาก สำหรับคุณยายมารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยา กับบทบาทของคุณยายสุดอบอุ่นในละครแต่ละเรื่อง ที่ทำให้หลายคนอิ่มใจและอบอุ่นตามไปด้วยมาจนถึงทุกวันนี้ แม้เจ้าตัวจะวางมือจากวงการไปหลายปีแล้วก็ตาม ซึ่งปัจจุบันคุณยายก็เข้าปีที่หนึ่งร้อยแล้ว สุขภาพยังแข็งแรงดีกินอิ่มนอนหลับ ล่าสุด อ้อยจิรวดีลูกสาวคุณยายมารศรีได้เผยคลิปน่ารักน่ารักของคุณแม่ที่กำลังแดนกระจาย ดูสดใสแข็งแรงมากเวอร์ จนไม่อยากจะเชื่อว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว ก่อนหน้านี้ นักแสดงรุ่นใหญ่ อ้อยจิรวดีอิศรางกูร ณ อยุธยา ลูกสาวของคุณยายมารศรีอดีตนักแสดงอาวุโสที่ตอนนี้อายุหนึ่งร้อยปีพอดี เจ้าตัวจึงเข้มงวดในการดูแลคุณแม่อย่างหนัก โดยได้เล่าว่า ตอนนี้ต้องบอกว่าระวังทุกอย่าง หนึ่งคือเราไม่ให้ใครเข้าบ้านเลย เพราะว่าเราไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า ใครจะมาก็บอกว่าอย่าเพิ่งมาเลย อีกอย่างคือเรื่องของอาหารการกินเราเป็นคนทำกับข้าวไม่ค่อยเก่ง ส่วนมากต้องเป็นคนที่ออกไปซื้อกับข้าวนอกบ้าน ต้องให้คุณแม่ทานยาบำรุงและวิตามินเยอะๆ นอกจากนี้ต้องดูแลเรื่องความสะอาดมากๆ ที่บ้านจะมีเด็กสองคนคอยดูแลคุณแม่ คนหนึ่งดูกลางคืน อีกคนหนึ่งดูกลางวัน เพราะกลางคืนเด็กคนนี้ก็คือคุณแม่ไม่ค่อยยอมนอนค่ะ บางทีกินข้าวตอนตีสามค่ะ ถามว่าทุกวันนี้ยังต้องออกไปทำงานข้างนอกอยู่ไหม อ้อยได้ตอบว่าส่วนใหญ่อยู่ในบ้านเป็นหลัก ถ้าจะออกนอกบ้านก็คือไปบ้านลูกสาว หรือไม่ก็ไปห้างเพื่อซื้อกับข้าวซื้อของเข้าบ้าน กลับถึงบ้านก็รีบอาบน้ำ แต่ถ้าวันไหนออกไปส่งของกลับบ้านอาบน้ำเสร็จก็จะต้องไม่เจอแม่ประมาณสองวัน แล้วให้เด็กดูแลแทน ถามต่ออีกว่าให้กำลังใจกับครอบครัวที่ต้องดูแลในช่วงวิกฤตนี้ อ้อยได้ตอบว่าขอให้กำลังใจทุกคนเลย อย่าท้อแท้ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราปกป้องตัวเราเอง ปกป้องคนรอบข้างให้ดีที่สุดมันจะทำให้คนในครอบครัวของเราปลอดภัย ไม่จำเป็นก็อย่าออกไปนอกบ้าน แต่ถ้าใครที่ต้องออกไปอยู่ข้างนอกก็หมั่นล้างมือ ใครมาส่งของหรือรับสินค้าอะไรต่างๆต้องทำความสะอาดก่อน เราสองคนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆ โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ ขอขอบพระคุณจริงๆที่เสียสละให้กับทุกคนค่ะ